กับมาร์ทแล้ว
ค่ะ ก็ ก็ตาม ตามกระแสค่ะ
มันห่างกันด้วยความสัมพันธ์หรือห่างด้วยงานหรืออะไรยังไงอะคะ
ทำไมค่ะ
คือเหมือนเราตกลงกันด้วยดีค่ะ เหมือนพอมุมมอง คือเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมคะ แล้วพอคนสองคนมันมีมุมมองอะไรที่ไม่เหมือนกันน่ะ มันก็จะต้อง ก็ ก็เป็นไปตามนั้นแหละค่ะ
อืมอันนี้คือใช้คำว่าเลิกเลยไหมคะ
แสดงว่าใช้ฤกษ์
ไม่ ก็ ก็ ก็กลับมาเป็นพี่น้องค่ะ ก็คือไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิม
เหมือนช่วงนั้นที่เคยห่างใช่แบบแบบนั้นป่ะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงตอนนั้นก็เด็กมากเนาะ ตอนนี้ก็มันอะไรมันก็เปลี่ยนไปอะเนาะ
อืม
ค่ะ ก็เป็นตามนั้น
จะมอง หลายคนจะมองว่าปอนของข่าวของเราทำให้
อ๋อ ไม่ ไม่เกี่ยวค่ะ คืออันนี้ขอ ขอแจงเลยนะคะว่าที่เกิดเหตุการณ์อย่างงี้ขึ้น คือไม่ได้มีการทะเลาะกัน หรือว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้แตกกัน ไม่ได้มีเรื่องของใครขึ้นมาเลย คือมันเป็นเรื่องของที่ว่าการที่คนสองคนไม่เข้าใจกัน
อืม
มองมุมมองไม่ตรงกันค่ะ คนหนึ่งไปซ้าย คนหนึ่งไปขวา มันก็ไม่ได้
คุยกันนานหรือตัดสินใจนานไหมคะที่จะกลับมาแบบว่าเออทำให้เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ก็ ก็สักพักค่ะ แต่ก็ ก็มีการคุยกัน แล้วก็คุยกันด้วยดี ตอนนี้ก็คุยกันได้ปกติค่ะ
แอบ
นี่
ได้
เสียดายแอบ
ห่างกันกี่เดือนแล้ว
ไม่ ไม่ สัก ก็สักพักหนึ่งค่ะ
เสียดายไหมเพราะหลายคนก็มองว่าคู่เราน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็ ก็น่ารักมันก็ ก็ถ้าคนอื่นมองว่าน่ารักมันก็น่ารักแหละ แต่ว่าก็มันเป็นอย่างงี้ไปแล้ว
ก่อนหน้านั้นมีใครง้อใครแบบเอออยากอยากให้กลับมาเป็น
ก็ก็เรื่องมันก็ยาวอะ <chuckles>
ก็แสดงว่าพยายามแล้ว
ค่ะ ก็พยายามกันทั้งคู่แล้วค่ะ
แปลว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีโอกาสเจอกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่มีโอกาสค่ะ ยังไม่มีร่วมงาน แต่ว่าเดี๋ยวก็มีร่วมงาน ก็ ก็ต้องเจอกันอยู่ดีค่ะ
ก็ถือว่าจบสวยใช่ไหมไม่ได้แบบว่าทะเลาะอะไรกัน
ไม่ทะเลาะกันจบโอเคค่ะ
เออ
แล้วอย่างธุรกิจที่ทำด้วยกันล่ะคะปันปันตอนนี้
ใช่ ใช่ ก็เหมือนก็คุยกันได้อยู่อย่างที่บอกไป เพราะเราไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ ก็คือคุยกันได้ปกติ
แต่ก็คือยังทำธุรกิจด้วยกันต่อไปใช่ปะ
ใช่ใช่ ก็คือขายต่อไปค่ะ ก็ฝากไปมีที่ อีฟแอนด์บอย แล้วนะคะสยามวันไปซื้อกันด้วยค่ะ
เออ
คุณพ่อว่าไงบ้างคะ
แต่ว่าปิดโอกาสการกลับมาเป็นแฟนกันไปเลยได้ไหม
อัน อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ ก็ ก็ต้องดูกันต่อไป แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ไปค่ะ
คุณพ่อว่าไงบ้างคะเพราะว่าก็อยู่ในสายตาผู้ใหญ่มาโดยตลอด
อาคุณ พ คุณพ่อเขาก็เคารพการตัดสินใจของหนูค่ะ ก็มีคุยบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า เออ ทำอะไรก็ไม่ต้องรีบ ก็คิดดี
อันนี้คือเราตกลงห่างกันเอ่อก่อนวาเลนไทน์หรือว่าหลัง
ๆ ก่อน ก่อนค่ะ
เรียกว่าเป็น bad วาเลนไทน์
อย่าง
วาเลนไทน์อยู่กับพ่อไง
เออ
ไม่แบด
เออ
เหมือนแล้วแฟนคลับว่าไงบ้างคะ
<chuckles>
เออ
เออเพราะว่ามันก็มีแบบข้อความมาบอกว่าไม่ลงรูปคู่ห่างกันอะไรยังไง
อ๋อก็ก็มีค่ะก็ ก็ให้หนูทำไงอะ
อา
ใช่ไหม
<chuckles>
อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนใหม่เข้ามา
คนมาแทรกกลางหรือ
อ๋อ ไม่ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่ได้มีมือที่สามอะไร
อีกรอบนะคะ ไม่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นค่ะ
แล้วหลังจากนี้ก็เปิด
ด้วยคุยกันด้วยดีค่ะ
เปิดใจให้หนุ่มอื่นไหมเพราะเราก็ห่างกับหมาแล้ว
<chuckles> แป๊บหนึ่งแล้วกันพี่ ใจเย็น ๆ นะ <chuckles>
ตอนนี้เรายัง hurt อยู่ไหม
ก็ ก็มันก็ต้อง ก็ต้องมีบ้างค่ะ
มีโอกาสยังได้แบบติดต่อได้คุยกับพี่มาร์ท
ได้คุยกันค่ะ เมื่อวานก็ได้คุยกันค่ะ
อืม
ใช่
พี่ปันคะไอเห็นในไอจีอะค่ะ มีโพสต์ภาพเหมือนแบบว่าใครหรือเปล่าแบบว่ามีคนถ่ายแอบถ่ายเราอะค่ะ
อ๋อ คือเรื่องราวมันเกิดขึ้นในห้องห้องน้ำที่ฟิตเนสอะค่ะ
อืม
คือเหมือนจริงๆหนูตอนนั้นหนูแบบอารมณ์แบบแต่งตัวไม่เรียบร้อยอยู่ในฟิตเนสเนาะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเป่าผมไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วเหมือนก็มีพี่ผู้หญิงคนนึงเขาแอบถ่ายรูป
อืม
พอหนูเห็นกล้องแล้วหนูก็รู้สึกว่า เอ้ยถ่ายแอบถ่ายรูปเราอะเราไม่ว่านะแต่ว่าช่วยดูสถานะที่เราอยู่ตอนนั้นด้วยคลุมผ้าเช็ดตัวเป่าผมอย่างเงี้ยเราผู้หญิงเหมือนกันก็พี่ก็ต้องเข้าใจใช่ไหมไม่มีใครอยากโดนถ่ายรูปในสภาพที่แบบ เพิ่งอาบน้ำเสร็จหรือเพิ่งตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากอยากอยากบอกให้คนอื่นทราบว่าแบบเออดาราก็เป็นคนเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ก็มีหัวใจเหมือนกันนะทำอะไรก็นึกใจเขาใจเรานิดนึง
คือเราก็ลบ
ได้มีการต่อว่าไปไหมคะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรค่ะหนูก็มองพี่เขาแล้วบอกว่าลบได้ไหมคะ อะไรเงี้ยเขาก็หนูบอกหนูแค่บอกลบยืนไกลๆแล้วบอกลบได้ไหมคะแล้วเขาก็เดินออกไปเลย ไม่รู้เขาลบหรือเปล่า
ก็คือเขาก็ไม่ได้ลบ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ลบให้
ไม่ไม่ทราบค่ะ
ไม่ได้ลบ
แต่ว่าถ้ามีรูปอะไรออกไปก็พี่ก็ช่วยหนูหน่อยแล้วกันนะ
เออจริงๆเรา
เข้าใจเข้าใจกันเนาะ
เรา
ว่ามันไม่ควรทำอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ
เราโกรธไหมที่เขาทำอะไรแบบเนี้ย
ไม่ไม่โกรธก็คือเข้าใจเขาแล้วว่าแบบเออเห็นก็คงอยากถ่ายรูป แต่ว่าขอกันดีๆก็ได้รอหนูเป่าผมเสร็จแป๊บนึง เดี๋ยวหนูถ่ายด้วย
ตลอดเลยเนาะ
ใช่จะ
เอออาจจะโชคร้ายเดี๋ยวไปทำบุญ ช่วงนี้เนาะ
จริงๆกลัว
สงสารหนูหน่อยนะคะ
กลัวภาพที่มันออกมามันจะมีแบบ
ผลกระทบ
ช็อตแบบโป๊ะๆหรืออะไรอย่างงี้บ้าง
แต่มันไม่ขนาดนั้นนะคะ คือหนูก็คงไม่เดินแก้ผ้าในห้องพี่เก็ตปะหนูก็ใส่เสื้อผ้าค่ะ แต่ว่าเหมือนกับผมมันหน้าผมมันก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ดูไม่ค่อยดีด้วย ถ้ามันถ้ามันมีอะไรอย่างนั้นออกไป
แล้วเราเห็นรูปไหมคะตอนเขา
ไม่ไม่เห็นค่ะไม่เห็นก็คือพี่เขาก็ถ่ายไปหนูบอกพี่เขาลบแต่หนูก็หวังว่าพี่เขาจะลบทิ้งไปแล้วนะ